ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในแบบ เก้าสิบเก้า คืนในป่า บอกเลยว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลชั้นนำกลางป่านะคะ มีห้อง วี ไอ พี ไว้รักษาคนไข้แถมมีห้องรวมให้มารักษาตัวด้วยบอกเลยว่าโคตรจะเก๋ แล้วก็พร้อมความวุ่นวายแบบสุดป่วงใครไม่ดูเนี่ยพลาดมาก ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย แล้ววันนี้เราจะมาสร้างโรงพยาบาลกลางป่าลึกใน เก้าสิบเก้า คืนในป่า ช่วยดูชุดด้วยนะคะทุกคน มีชุดนางพยาบาลชุดคุณหมอและพี่คนนั้นคืออะไร ใส่วีลแชร์มา คนป่วยแหละดูออกคนป่วยเฮ้อส่วนพี่แป้งชมนี่ก็จะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลไง <laughs> และแน่นอนเราก็ต้องไปตามหาเด็กที่ป่วยก่อนนะคะทุกคนก่อนที่เราจะมีโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องหาเด็กป่วยก่อน ไม่งั้นเนี่ยเราจะทดสอบความเป็นหมอในแบบนี้ได้ยังไง
คิดถึงสินค้า item ใน Roblox คิดถึงร้านดีดีช็อปเลยว่าเขามีหลายแบบมากๆให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันเป็นแบบยอดฮิตที่ตอนนี้อย่าง
บอก หรือจะ
Grow Garden หรือ เก้าสิบเก้า คืนในป่าร้านนี้เนี่ยการันตี
ร้าน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่โกงแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะ
โอ๊ยแล้วใครเขาโดนไล่หมอโดนไล่โอ๊ยโอ๊ยทุกคนอย่าแปลกใจกับสายน้ำเกลือพี่แป้งชมนะพี่แป้งชมแอบป่วยนิดนึงโอ๊ยนี่ไงหมอกูแตกแล้วหนึ่งยาอย่าไล่กันคนป่วยอยู่เห็นสายน้ำเกลือไหมเกรงใจสายน้ำเกลือหน่อยโอ๊ยปล่อยหมอไว้ก่อนหมอตุยก่อนหมอตุยก่อนขอกลับบ้านก่อนโอ๊ยนี่โรงพยาบาลคนค่ะไม่ใช่โรงพยาบาลสัตว์ไม่ต้องตามมาอ่าตอนนี้เราจะมารับเด็กที่ป่วยนะคะที่อยู่ในถ้ำนั่นเองไม่รู้ติดถ้ำอะไรแต่ป่วยอยู่ก็เลยจะมาช่วยนะอ่าเราได้กุญแจแล้วลงมาช่วยน้องหน่อยโอ้โหมั่นใจเลยว่านี่เป็นโรคดีซ่าแน่นอนตัวเหลืองมาเชียวแต่ตัวเหลืองเหมือนกันไม่เป็นไรมาเดี๋ยวเรารับกลับโรงพยาบาลของเราเองแต่โรงพยาบาลยังไม่ได้สร้างนะตอนนี้อืมกางเต็นท์ไปก่อนลูกกางเต็นท์อย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวหมอยังตายอยู่แล้วเนี่ยแล้วรักษาเด็กยังไงล่ะหมอตายตื่นมาก่อนค่ะหมอมารักษาเด็กก่อนนะฮัลโหลโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเด็กคนที่สองป่วยเป็นโรคอะไรโอ้โหหน้ามืดวินเวียนคล้ายจะเป็นลมยาหมองตาด้วยทองเลยมึงตัวเหลืองเหมือนยาหมองเลยคราวนี้โอ้ยขอเอาขวานแดงออกไปหน่อยจ้าเออเดี๋ยวเอากลับมาเดี๋ยวเอาเพื่อนมาทำไมอย่าอย่าตอนนี้คนป่วยลดแล้วค่ะไม่ต้องเอาคนป่วยมาเพิ่มนะคะโอ้โหดูมันออเต็มเลยขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้ต้องไม่งองแงแห่ดูแลตัวเองให้ดีอะไรวะน่ะโอ้ยตรงนี้มี bandage เยอะเธอเราสร้างโรงพยาบาลต้องมี bandage เอาเลยค่ะยิงมาเลยค่ะอ่าเดี๋ยวนะข้างล่างแตกหมดเลยเหรอ <laughs> โหกูได้ bandage มานี่ไม่ได้ไปชุบคนไข้นะชุบกันเองเนี่ยเดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนนี่แน่อย่าบอกนะที่ออกกันเมื่อกี้คือตายหมดเดี๋ยวอุ้ยมีตัวนึงมีตัวนึงมานี่มานี่เลยค่ะมานี่เลยอย่าตีกันค่ะมานี่เออมาช่วยแล้วค่ะพี่วิวแชร์อ่าพยาบาลกูแตกในนั้นเดี๋ยวมาช่วยนะคะโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ คือ มีก็ไม่บอก โอ้โหมันตีกูทีเดียวกูตายเลยได้เวลาฮีโร่อ่ะเอาศพเรากลับบ้านไปด้วยนะกลับโรงพยาบาลหน่อยเราป่วยไงเราตุยต้องเอาไปชุบโอ้โหหน้าตาเหมือนนันเด็กกูเกลียดมากมีดาราใน map ด้วยเหรอกูเกลียดหนวดไปโกนหนวดก่อนเมื่อกี้ได้ bandage มาเยอะเลยค่ะแต่ใช้ชุบพวกเธอสองอันน่ะไปหมดเลยเน่เน่เน่เอาไปวางนะจ๊ะเอาไปเรียนนะคะนางพยาบาลเอาไปเรียนบนชั้นวางนะคะโอ้โหอีพี่วิวแชร์มันตายอีกแล้วเนี่ยอันนี้คนไข้ของจริงโอ้โหขนาดตอนนอนตายนะมันยังติดวีลแชร์ไว้ที่ขาเลยถ้าทางจะพิการจริงอ้าวเราลงมาช่วยเด็กคนที่สามกันต่อโอ้โห หน้าตาดูหวาดกลัวหวาดกลัวอะไรหวาดกลัวหน้ากูเหรอไม่ใช่หนูเป็นโรคอะไรคะท้องเสียจนหน้าซีดซีดเลยล่ะไม่ต้องกลัวนะลูกฉันจะพาเธอกลับสู่โรงพยาบาลอย่างปลอดภัยกลัวไม่น่าปลอดภัยแล้วอย่าตามกันค่ะอย่าตามกันค่ะไฟฉายส่องสมองโอ้ย โอ้โหแม่ควรแม่ควรใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะขอส่งเด็กกลับโรงพยาบาลก่อนนะคะอย่าเพิ่งมากวนกันตอนนี้ค่ะรู้ไหมเอาจริงรู้ไหมตามจริงจังโอ้โหขอกลับหน่อยมึงจะตามกูไปถึงแคมป์เลยปะเนี่ยถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะนี่โรงพยาบาลคนไม่ใช่โรงพยาบาลสัตว์อย่าเข้ามาอะไรคุ้นๆเหมือนอยู่ข้างบนโอ้โหดันเนกูยังไม่ฟื้นอีกเหรอเนี่ยท่าอะไรเนี่ยสะพานโค้งกูจะบ้า อ่าโรงพยาบาลเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้นะคะคนไข้จะเป็นทัวร์จีนเข้ามานั่นเองแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะยังไม่ให้คนไข้เข้านะคะโรงพยาบาลเรายังไม่เสร็จโหยกูรอประตูก่อนล้อมหน้าตรงหน้าต่างก่อนโน้ตเรียบร้อยอืมมันไล่ไล่จริงจังตาแดงเนี่ยต้องรักษานะโรคตาแดงเนี่ยต้องรักษาหยอดตาบ้างเออและที่ที่มี bandage เยอะทุกคนก็คือในโบสถ์ลาวานะบอกเลยว่ามีประมาณสี่ห้าอันเลยล่ะโอ้โหฟ้าผ่าอีกแล้วทำไมฝนมันตกบ่อยจังวะอย่าเพิ่งผ่าอย่าเพิ่งผ่าโอ้ยผ่าสะขาพลิกหูยทุกคนดูดิ bandage เยอะมากมาขอเก็บกระสุนนิดนึงเปลือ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 งหูยมีประมาณเท่าไหร่เนี่ยสี่ห้าอันเลยทุกคนเก็บให้หมดเก็บให้หมดของดีของดีนี่ไงบอกเลยว่าเรามียงมียาอ่าขอเปิดกล่องแดงหน่อยเผื่อได้ดาบนรกดาบฟงดาบไฟเออเออเออเดี๋ยวฟ้าผ่าว้ายอย่าล่วงอย่างนั้นโอ้ยกินติไฟ ทุกคนตุยเลยอะอย่าบอกนะเป็นเด็กที่หามาเมื่อกี้คือหายหมดและต่อไปเราช่วยเด็กคนที่สี่ดูซิว่าน้องเป็นโรคอะไรโอ้โหสภาพนี้ตาดำขนาดนี้โรคซึมเศร้าเหงาใจกูว่าอกหักนอนร้องไห้ไปไปไปโรงพยาบาลกับพี่ดีกว่าแต่ขอเปิดกล่องก่อนจะได้อะไรว้าวหมอได้เกาะมาแต่เดี๋ยวๆอย่าเพิ่งกวนนะคะหมาปงมาปะอ่ะอย่ากัดโอ้ยอย่ากัดอย่าเพิ่งกวนกันนะคะอ๋อขอออกก่อนขอออกก่อนเอาตันทางกูอีกขอออกหน่อยขอออกหน่อยนี่โอ้ยอาหารเยอะมากออกไปกูเจอต่อไหมเนี่ยกูว่าแล้วกูได้ยินเสียงคุณคุณกูกลับเข้ามาดีกว่าโอ้โหตาแดงมาเลยบอกให้ไปโรงพยาบาลไปหยอดตาหน่อยตาแดงปัดเลยเนี่ยอ่ะไฟฉายส่องสมองลองส่องตาดูนะจะหายแดงไหมแล้วกูออกไงแล้วกูท้าทายอำนาจมืดนี่ไงท้าทายไหมล่ะแตกหอยคนอื่นเขาไปไหนอย่าบอกนะเขาว้าไปตกปลากันเดี๋ยวไปดูซิโอ้โหมาถึงก็เจอตอนเลยเขาอยู่บนที่สูงกันน่าจะรอดแหละโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะพวกเธอเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยตกปลาฉลามมันได้ bandage ด้วยหรอเฮ้ยเลิศเลยว่ะได้สร้อยได้เม็ดคงเม็ดเขียวอ่ะขอเก็บกลับโรงพยาบาลก่อนเนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยล่ะเราได้แมงกะพงแมงกะพรุนมาด้วยนะเอาไว้โชว์ไงเอาไว้โชว์คนไข้ว่าแมงกะพรุนเนี่ยเป็นส่วนผสมของยาไปเรื่อยไปเรื่อยที่สุดนะอ่ามีรองเท้าบงรองเท้าบูทเอามาใส่ในโซนเด็กเป็นไงโรงพยาบาลรูปเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะทุกคนบอกเลยว่าน่ารักมากเดี๋ยวเราจะไปคราฟยากันเนี่ยเราจะเอาหนังของหมาป่านะคะแล้วก็เท้ากระต่ายเนี่ยไปคราฟยากันนะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราสามารถ craft bandage ได้ฟรีอยู่แล้วเนาะอ่ะเราจะวางแท่นแบบนี้วางไปวางต่อแท่นก่อนต่อแท่นก่อนไม่งั้นเดี๋ยว craft ไม่ได้แล้วเราก็มากด A ตรงนี้เออจากนั้นก็เตเตเตรอรอเราได้ผ้าพันแผลฟรีๆมาแล้วจ้า อ่าเอาเดี๋ยว คนป่าเป็นไร คนป่าติ้ว ติ้วเลยแหละ คันนะเนี่ยต้องรักษาโรคคันหน่อยเดี๋ยวเอาเข้าโรงพยาบาลอย่าอย่าคนไข้อย่าทำอย่างนั้นค่ะคนไข้อย่านะคะโอ้โหอย่าเด้าค่ะอย่าเด้าอย่างนั้นอย่าค่ะโอ้โหทั้ง twerk ทั้งเด้าอุแต่ละอย่างหืมสะพานโค้งมาเชียร์คุณพยาบาลคะเอาคนไข้ไปรักษาในโรงพยาบาลเลยค่ะคันไม่ไหวแล้วเน่ เรามีห้องคนไข้นะจ๊ะแบบระดับ วี ไอ พี แต่นอนห้องรวมไปเธอเธอมากับเพื่อนนั่นอย่าหันตูดให้พยาบาลอย่างนั้นนะคะมันไม่ดีนะคะอย่าส่องลงไปในตูดนะคะเน่ดูโรงพยาบาลของเราบอกเลยว่าโคตรจะเก๋นะคะบอกเลยว่าอ้าวพยาบาลกูแตกส่องไฟฉายหน่อยส่องไฟฉายหน่อยกูว่าใครป่วยกันแน่พยาบาลป่วยหรืออีคนนั่งวีลแชร์มันป่วยไว้อย่างเงี้ยนี่เราจะต้องเอานางพยาบาลของเรานะทุกคนมาห้อง วี ไอ พี นะเพื่อทำการรักษาคุณหมอทำการนั่งรักษาเลยค่ะอย่าแอนตูดให้หมอแบบนั้นรักษาลิสีดวงปะเนี่ยคุณหมอใจเย็นๆนะคะอย่าดูตูดคนไข้อ่ะห้องรวมอย่างนี้เป็นไงบ้างอ๋อโอเคทำการรักษาอยู่เนอะเออเราจะต้องทำการผ่าตัดอย่าเอาไฟฉายส่องจิมิโอ้โห ใจเย็นๆนะคะวางดังสบายดีเออทำการผ่าตัดไปเลยค่ะกูว่าไม่ใช่ผ่าตัดกูน่าจะหั่นมากกว่าแบบเนี้ยแล้วเมื่อไหร่คนนี้จะรักษาสักทีเนี่ยอีวีลแชร์เนี่ยคุณหมอเอาไปรักษาหน่อยค่ะคุณหมอเออเข็นเข็นไปเข็นไปกูเกลียดการเข็นมากเข็นวีลแชร์ไปได้เลี่ยมากเออเข็นไปเอาเข้าห้องนี้ค่ะห้องนั้นไม่ว่างแล้วค่ะห้อง วี ไอ พี ห้องกลางเท่านั้นนะคะทำการตรวจรักษาหน่อยค่ะเคาะขาหน่อยหัวเข่ามันเป็นอะไรหัวเข่ามันเป็นยังไงอยู่เออโอ้โหนี่เอ็กซเรย์คนไข้อยู่ปะเนี่ยส่องไฟฉายไปเลยค่ะแบบนี้เออแต่มันก็เนียนอยู่นะได้และตอนนี้นะคะเราต้องต้อนรับแขก วี ไอ พี ของเราคือคนไข้ วี ไอ พี นั่นเองนะคะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน Welcome to Hospital นะคะโรงพยาบาลติ้วแรนของพี่แป้งชมนั่นเองคนไข้มาเอาแปลกๆเฮ้ยไปต้อนรับเลยดิคนไข้ลมจับนั่นน่ะเดินเดินเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้วเป็นลมอย่ายิงคนไข้นะคะคนไข้ก็อย่ายิงสวนมากูบอกว่าอย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่าทำร้ายเจ้าหน้าที่นะคะทำร้ายทำไมนี่แน่มารักษาหรือจะมาทำร้ายเจ้าหน้าที่บอกเลยว่าเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่โรงพยาบาลติ้วของเรานั่นเองมาจะพาทัวร์โรงพยาบาลนะคะเมื่อเดินเข้าข้างในมาเนี่ยเราจะพบกับเด็กต้อนรับก่อนแต่มันไม่ต้อนรับหรอกตรงนี้จะเป็นโซน วี ไอ พี นะคะใครมีตังค์ได้ด้านตรงนี้ส่วนใครไม่มีตังค์ไปรับยาช่องนูนค่ะช่องที่สองนะคะจะจนๆหน่อยจากนั้นนะคะตรงนี้จะเป็นโซนเด็กนะคะเวลาผู้ป่วยเด็กมาก็จะให้นอนในนี้ตรงนี้เป็นแผนกรับยานะคะทุกคนจะจ่ายยาตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นที่จ่ายตังค์นะคะจะจ่ายตังค์ตรงนี้นั่นเองเข้ามาเนี่ยจะเป็นโซนผู้ป่วยและตรงนี้จะเป็นห้อง วี ไอ พี ที่เป็นห้องแรกนะคะจะเห็นนางพยาบาลเนี่ยกำลังสับคนไข้อยู่กูงงมากไปโรงพยาบาลเถื่อนหรือเปล่าต่อมานะคะจะเป็นห้องคนที่สองนั่นเองเป็นห้อง วี ไอ พี อันที่สองโดยที่มีหมอนะคะกำลังต่อคนไข้อยู่นั่นเองและตรงนี้นะคะจะเป็นห้องรวมค่ะทุกคนที่จะเป็นเตียงรวมใครมากับเพื่อนก็นอนห้องนี้ได้นั่นเองถือขวดยามาทำไมโอ้โห เป็นไฟมาเลยล่ะพยาบาลกีติดไฟตรงนี้ก็เป็นชั้นวางของของแพทย์นะคะเวลาหิวเนี่ยบอกเลยว่าโรงพยาบาลของเราเนี่ยจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะทุกคนหยิบกินเองได้นะคะใครหิวเดินมาหยิบกินเองค่ะก็ต้องเดินมาหยิบกินเองนะคะไม่มีบริการนั่นเองส่วนตรงนี้นะคะเราจะคิดเงินตรงนี้นะคะแล้วมานั่งรอยาตรงนี้นั่นเองให้พยาบาลเอายามาให้นะยาหยุดสารแนเดินไปเองเนาะถ้าน้องๆนะคะชอบคลิปนี้และอยากให้พี่แป้งชมสร้างอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ